กวาดล่างทำลายจังหวะไปก่อนครับเพชรนารายณ์ มาถึงตรงนี้เล่นเริ่มสงครามเข่าเริ่มแล้วครับ
ดูครับ ยกที่สอง แดงเพชร นารายณ์ กระโดดเข่าลอยไปทีหนึ่งครับเพชรนารายณ์
โอ้ยลึกอีกนิดนี่ปลายคางครับเข่าลอยเมื่อกี้
เสียบไปครับเสียบไปครับเพชรนารายณ์ เสียบซ้ายคืนน้องเนม ยัดราคาไว้ตีคืน ดูครับ
เขา
ขวาไปเพชรนารายณ์เสียบคาไว้ ยัดคืนน้องเนม
เริ่มทีขึ้น เข่ากระแทกแม่จังหวะยืนขาเดียวเกี่ยวนี่ ล้มหงายท้องหงายไส้ไปแล้วน้องเนม โอ้ย เดินเข้าไปทื่อๆล้มหลวมโดนถีบยันยอดอกล้มทั้งยืนลุกขึ้นมาโดนเข่าครับอีก เข่าเริ่มทีนะครับเพชรนารายณ์ แยก โดนหนักๆแรงๆครับน้องเนมยังไม่ยีละเดินเขาโดนแข้งขวาหมัดขวา น้องเนมรวบมาแต่ว่า พยายามขึ้นเขาใช้โครง แย่งกันสอดใน จังหวะสุดท้ายเพชรนารายณ์เสียบแล้วคาทีบขวาหน้าท้อง จิ้มหมัดขวาเตะขวา
เช็คยางแล้วครับ
เครื่องติดแล้วครับโก้เครื่องติดแล้ว
เครื่องติดเครื่องติดไปคนละชุด
เริ่มเดินเร็วขึ้นครับน้องเนมเดินตามใบสั่งช้าไม่ได้ช้าแล้วโดนอูดเข้าไปโดนศอกจะว่าตั้งศอกครับ เพชรนารายณ์ วันนี้มาหลากหลายอาวุธ กระแทกหมัดเย็บซ้ายเสียบเข่าซ้าย โอ้โห พยายามจะเด้งสู้แต่ไม่มีจังหวะครับน้องเนม
ดูครับกระแทกซ้ายไป ขวามาครับเพชรนารายณ์ ถีบขวาทีหนึ่งเพชรนารายณ์ ศอกมาครับ ศอกคืนน้องเนมาเสียบซ้ายศอกมาครับเพชรนารายณ์เสียบซ้ายสู้แล้วครับ
กระแทกด้วยหมัดขวาดักเอาไว้เสียบเข่าขวา ตีแล้วขวางพับข้อขาน้องเนม ไม่ลดละความพยายามจิ้มหมัดโดนเข่าของเพชรนารายณ์เพชรนารายณ์ไหลมา น้องเนมตีเพชรนารายณ์โต้ เข่าแหลมๆครับ
ประเภทถอยหลังไม่เป็นอยู่แล้วครับ จิ้มท้องไปเอาเสียบขวาคืน สงครามข่าวตลาดเทิดไทย
เอาล่ะครับเกมเริ่มดีขึ้นครับน้องเนมเกมเริ่มดีขึ้น
ต้องอย่างนี้
โดนมาเยอะแล้วนะไงโอ้ย กระแทกล้มทั้งยืนครับลุกเร็วกรรมการให้โอกาสนะ เอาแล้วได้ใจ น้องเนมมาโดนมาเยอะตั้งแต่ เริ่มต้นมาแล้วยังทนได้ต้องถามว่า เพชรนารายณ์โดนแล้วเป็นยังไงโอ้กรรมการเขาอยู่ใกล้เขาเห็นเขาได้ยินไม่ นาทีทองของน้องเนม เพชรนารายณ์ตีน้องเนมเสียบเพชรนารายณ์ตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวาสับตีศอกโต้ครับน้องเนม อุ้ย แยกแยกแยกปล่อยมือปล่อยมือ
อยู่ที่ ใครจะมีก๊อกสองแล้วครับ อ้าวสัตว์เอาแล้ว น้องเนมตีซ้าย ขวางเอาไว้ตีซ้ายไปน้องเนม
คำ
ตีซ้าย
ตอบ คำตอบเริ่มจะมา คำตอบเริ่มจะมา โอ้ยตีโอ้ น้องโอ้ยจึกเดียวจอด โอ้โห เล่ง เหยียบมิดเกครับสุดท้ายประสบผลสำเร็จน้องเนม พลิกสถานการณ์ครับ ชนะเทเดกันน็อกเอาเพชรนารายณ์ไปในยกที่3ช่วงกลางๆยกนี่ครับ โอ้โห อาวุธ